ดีแม่ๆทุกคนครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมสวัสดีนะครับพ่อต่ายแม่อังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พ่อโผนแม่ ปลาอะไรนะปลาอะไรนะ ปลาอย่างเดียวนะ อ๋อครับผมขอบคุณมากๆวันนี้โอ้โหแน่นวัดอีกเช่นเคยน้องไปที่ไหน ได้รับการต้อนรับโดยเฉพาะ พี่ๆน้องๆรวมถึงแม่ๆที่ตามมาจากงานก่อนหน้านี้เนาะ โอเคครับช่วงนี้พร้อมหรือยัง พร้อมยัง ไม่ผมถามไรอันนะพร้อมยัง
ยังไม่ค่อยพร้อม
โอเค ท่านผู้ชมที่เคารพ อุปสรรคมากมายใช้ปัญหา หนุ่มน้อยคนนี้ก็ฟันฝ่ามาจนได้ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเพราะฝันไกล จึงได้เป็นแชมป์200 สมัย และได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ใจของทุกคน แชมป์ไม่หมดนี้200 สมัย ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาด้วยความสามารถ ของลูกชายแห่งชาติ ที่ชื่อ ไรอัล กาจบัณฑิต
รวยๆปังๆนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าเพียวรับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรอีกขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดพี่ไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดี ทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น จากลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกแดน ผิวพองยองใยให้สดใสนะแม่เอวแอนใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ามีสามีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายท่านได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยค่อยรวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยที่สิ่งใดสมหวังดังใจปอง
ช่วยกันครับช่วยกัน
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาป้าให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พันจะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีสามีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง
ปรบมือดังๆครับ
สวัสดีครับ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 ทุกท่านด้วยนะฮะ ไม่เคยเจอเพิ่งเจองานเมื่อกี้
ไม่ได้เจอกันเลยเหรอ
ไม่เจอกันเลย
อ๋อ
ไม่ถึง
เมื่อกี้ได้เจอกันไหม โอ้คิดถึงไหมเนี่ย
คิดถึงสุดหัวใจเลย
โอ้ยนี่เหลือใจด้วย
หลายคนสงสัยว่าทำไมใส่มงกุฎตั้งแต่เพลงแรกเลย
เอาทำไมล่ะครับ
โอ้โหเวทีที่แล้วลมโกรกผมปลิวหมดเลยครับ
อ๋อ ดีไม่โกรกเอามงกุฎไปด้วย
นะ อุ้ยไปแล้วครับ500ปลิวไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับ ซื้อเสื้อมาให้โอ้ขอบคุณครับใส่ตอนนี้เลยนะโอ้โห ร้อนมากเลยนะแม่
อะไรนะโอ้ยเสื้อ
โอ้ให้เสื้อมาด้วย มันจะเข้ากันไหม โอ้โหร้อนแม่ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันให้เราก่อนเดี๋ยวงานหน้า ขอบคุณเสื้อนะครับคุณแม่ครับเสื้อแม็กด้วยขอบคุณครับสวยงามมากฝาก
อ๋อ
ไว้ก่อนฝากไว้ก่อนร้อนมาก ไม่โอเคไหมเอาขึ้นอีกไหมเอาขึ้น